ลดน้ำหนักไปแล้วครับ 7 กิโลกรัม จากตอนแรกนะน้ำหนัก 54.9 ครับ ตอนนี้เหลืออยู่เพียง 47.7 เท่านั้นครับ ใช้เวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้น ก่อนหน้านี้ใส่เสื้อผ้าเก่าๆไม่ได้เลยนะครับ ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่ตอนนี้กลับมาใส่เสื้อผ้าเดิมๆเนี่ยได้ทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของสูตรที่เรียกว่าอาหารต้นทางนั่นเองครับ วันนี้หมอแบงค์มาแชร์ 1 ความคิด 1 เทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์แบบนี้เหมือนพี่ท่านนี้นะครับ ในการลดน้ำหนักให้ยั่งยืนตามสไตล์ของอาหารต้นทางเนี่ย หมอแบงค์จะสอนนักเรียนเสมอครับว่าเราเนี่ยห้ามลดน้ำหนักระยะสั้นครับ คุณจะต้องรู้สึกว่ามีความสุขตั้งแต่แรกที่ได้ทำครับ เพราะเมื่อเรามีความสุขครับ เราจะไม่เหมือนกับการเข้าคอร์สลดน้ำหนักอีกต่อไปครับ เวลาคุณปฏิบัติไปเนี่ย คุณมีความสุขใช่ไหม น้ำหนักมันลดลงมาเองตามธรรมชาติครับ นี่คือสูตรที่เรียกว่าอาหารต้นทาง ดังนั้นเนี่ยให้คุณกลับไปเช็คครับว่า วิธีการกินที่คุณทำอยู่เนี่ยทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและทำได้ทั้งชีวิตไหม ถ้าเกิดคำตอบเนี่ยอยู่ในใจว่าโอ้ฉันสามารถทำได้ทั้งชีวิต มีความสุข ทางนั้นเนี่ยเหมาะกับคุณอย่างยิ่งครับ สูตรนี้แตกต่างจากทุกสูตรที่คุณเคยรู้มาครับ คุณจะสามารถกินข้าวได้เต็มอิ่มครับ คุณจะสามารถกินผลไม้ได้อย่างเต็มอิ่มครับ เพราะสูตรที่คุณผ่านๆมาเนี่ย คุณจะต้องรู้สึกว่าถูกจำกัดจริงไหม จะกินอะไรต้องนับแคลอรี่ ระวังพลังงานเกิน จะกินอะไรต้องคำนวณโปรตีน กลัวโปรตีนไม่ถึงใช่ไหมครับ แล้วพอเราจะกินพวกอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมากหน่อยเนี่ย คุณก็จะรู้สึกเครียดละ โอ้ ข้าวกินเยอะไม่ได้ ฟักทองกินเยอะไม่ได้ จริงไหม สุดท้ายจะเหลือแค่อกไก่กับไข่ต้ม นักเรียนหมอแบงค์เนี่ยมาบ่นให้หมอแบงค์ฟังเยอะมากๆเลยครับว่าเบื่ออกไก่มากแล้วนะครับ เบื่อไข่ต้มสุดๆแล้วนะครับ ช่วงฟิตก็ทำได้ลดน้ำหนักได้ แต่พอช่วงไม่ฟิตตะบะแตกนะครับ ก็กลับมาอ้วนใหม่ มันไม่สามารถยืนระยะได้ทั้งชีวิตครับ ดังนั้นเนี่ยหมอแบงค์ก็เลยแนะนำคุณว่าลองมาดูสูตรอาหารต้นทางครับ เป็นสูตรที่คุณเนี่ยมีความสุขมากๆ กินข้าวกินผลไม้ได้อย่างเต็มอิ่ม และได้ผลลัพธ์เหมือนพี่ท่านนี้ครับ ลด 5 โลหรือลด 10 โลเนี่ยไม่มีความหมายเท่ากับการลดได้อย่างยั่งยืนและทั้งชีวิต และไม่ต้องกลับมาลดน้ำหนักใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าสูตรอาหารต้นทางนั้นทำอย่างไรนะครับ พิมพ์คำว่าลดน้ำหนักนะครับ ส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนี้ครับ เดี๋ยวหมอแบงค์ให้ทีมงานส่งคลิปให้คุณได้เรียนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor